พร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ
พร้อมครับ เรียนท่านประธานคณะกรรมการ และผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมผู้เข้าประกวดเล่านิทานพื้นบ้าน หมายเลข 1 วันนี้จะมาเล่านิทานพื้นบ้าน เรื่องพญาคันคาก พี่น้องเอ๋ย ขอสายย้อยกก่อนสิ ประเพณีอีสานเก่า ถึงฮีตคองตั้งแต่เข้าบัดยามเข้าสู่วสันต์ หลังคีบหันสงกรานต์ล่วงและเลยสู่ฤดูฝน ฝูงหมู่คนกะเตรียมการสืบสานงานบั้งไฟโก เอามาโซโสมมาอ้างอลังการงานใหญ่ แห่บั้งไฟขบวนฟ้อนอ่อนซ้อนล้ำอลัมตา สันดอกว่าพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองอันอุดมสมบูรณ์ชื่อว่าเมืองชมพู มีพญาเอกราช และมเหสีชื่อนางสีดาเป็นผู้ครองเมือง นางสีดาได้ให้กำเนิดโอรส มีลักษณะประหลาด มีผิวพรรณทองอร่าม แต่ทว่ามีผิวหนังเหมือนคางคก นางสีดาตกใจเป็นอย่างมาก โหรหลวง เหตุใดลูกเราถึงมีลักษณะเช่นนี้ พระอาญาไม่พ้นเกล้า พระโอรสเป็นผู้มีบุญญาธิการ อย่าได้กังวลใจไปเลย ขอให้พระองค์เลี้ยงดูจงดี ภายภาคหน้าจะได้เป็นที่พึ่งให้แก่ไพร่ฟ้า พะยะค่ะ โถลูกแม่ แม่จะตั้งชื่อลูกว่าคันคาก แม่รักลูกนะ กาลเวลาผ่านไป ร่างท้าวคันคากกลายเป็นหนุ่มรูปงาม ร่างคันคากกลายเป็นเกราะทองคำ ชาวบ้านต่างสรรเสริญในบุญญาบารมี พญาเอกราชเห็นดังนั้น จึงยกเมืองชมพูให้ท้าวคันคาก คันคากลูกพ่อ พ่อขอยกเมืองชมพูให้เจ้าขึ้นปกครอง เจ้าจงดูแลไพร่ฟ้าให้อยู่ดีมีสุข นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าคือพญาคันคาก หลังจากพญาคันคากขึ้นครองเมือง ชาวบ้านล้วนอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งกว่าแต่ก่อน ผู้คนต่างยกย่องชื่นชมพญาคันคาก จนลืมไหว้ผีฟ้าพญาแถน ผู้บันดาลดลฝนฟ้าให้ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้พญาแถนโกรธเป็นอย่างมาก ในเมื่อพวกมนุษย์ไม่เคารพบูชาข้าแล้ว ข้าจะไม่ให้น้ำฝนแก่โลกมนุษย์ สั่งการลงไปยังเมืองบาดาล ห้ามเหล่านาคขึ้นมาเล่นน้ำบนสรวงสวรรค์อีกต่อไป เมื่อไม่มีน้ำใช้นานวันเข้าเกิดความแห้งแล้งเดือดร้อนแสนสาหัส ทั้งคนทั้งสัตว์ต่างส่งเสียงร้องหิวกระหายน้ำอย่างทรมาน ข้าหิวน้ำเหลือเกินท่านพญาคันคากพวกข้าหิวน้ำเหลือเกิน ขอน้ำให้ข้ากินหน่อยได้ไหม พญาคันคากได้ยินดังนั้น จึงลงไปยังเมืองบาดาลเพื่อถามเหล่านาค น้องนาคเหตุใดฝนถึงไม่ยอมตก เพราะท่านพญาแถนโกรธที่ชาวบ้านไม่เคารพบูชาเหมือนแต่ก่อน จึงสั่งห้ามไม่ให้เหล่านาคขึ้นไปเล่นน้ำบนสรวงสวรรค์ทำให้ไม่มีน้ำกระสาซาเซนลงมาเป็นสายฝน พญาคันคากได้ยินดังนั้น จึงรวบรวมกำลังพลยกทัพขึ้นไปทำสงครามกับท่านพญาแถน ท่านพญาแถนได้โปรดส่งน้ำฝนให้โลกมนุษย์ด้วยเถิด ตอนนี้ชาวบ้านกำลังเดือดร้อน ฮ่าฮ่าบังอาจ ข้าไม่ใช่ขี้ข้า ข้าไม่มีหน้าที่มาแต่งฟ้าแต่งฝนให้เจ้า ถ้าเจ้าอยากได้น้ำฝนก็เอาชนะข้าได้ก่อนสิ ได้ ข้าจะต่อสู้กับเจ้าเพื่อน้ำฝน ย่าย่า ย่าย่า ย่าย่าตายซะเถิดย่า พญาคันคากได้เอาชนะพญาแถนได้สำเร็จ และพญาแถนสัญญาว่าจะส่งน้ำฝนให้ดั่งเดิม เออข้ายอมแพ้แล้วให้อภัยข้าเถิดข้าสัญญาว่าจะส่งน้ำฝนให้ดั่งเดิม แต่ข้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าเมื่อไหร่ลูกมนุษย์ต้องการน้ำฝน ข้าจะจุดบั้งไฟเพื่อขอฝน หากท่านเห็นบั้งไฟเป็นรูปพญานาค ให้ท่านบันดาลน้ำฝนให้ทันที หากท่านได้ยินเสียงกบเขียดร้อง อบ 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 แสดงว่าโลกมนุษย์ได้รับน้ำฝนแล้ว หากท่านเห็นว่าวให้ท่านหยุดส่งน้ำฝน เพราะถึงฤดูเก็บเกี่ยว หลังจากนั้นเป็นต้นมา ฝนฟ้าก็ได้ตกต้องตามฤดูกาล นำความชุ่มชื้นคืนแก่แผ่นดิน จึงเกิดเป็นประเพณีบุญบั้งไฟเดือนหกของภาคอีสาน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาแห่บุญบั้งไฟนำกัน
โอฮาโอฮาโอฮาโอ ว่านะโมละพุทโธเป็นเขาไหว้พระเจ้าองค์เลิศนาโท ว่านะโมละสังโฆพร้อมพำไหว้ทั่วกำแถนไทยเทิงโบสถ์เบ้าขอฝนละเทมาชวนชื่น ตกมาทืนผืนไทยผืนนาถือลงมาสู่ภูขาห้องโอ โอฮาโอฮาโอฮาโอ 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 นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ดั่งพญาคันคากที่ให้อภัยในความผิดของพญาแถนที่หลงใหลในอำนาจ สร้างดวงจิตดวงใจให้กุนเกื้อ ช่วยเอื้อเฟื้อแบ่งปันไม่หวังผล ต้องเริ่มจากกล่อมเกลาที่ใจคน เพื่อมวลชนสังคมไทยสุขทวี สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ